ทีมนักวิจัยเผยข่าวดีครับ อีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัย 3 ตัว ที่ได้รับการติดตามหลังปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2568 กำลังบินเข้าพรมแดนภาคเหนือของไทยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของโครงการอนุรักษ์นกนักล่าที่ใกล้สูญพันธุ์เลยก็ว่าได้ครับ เท้าความกลับไปในวันที่ 4 เมษายน น้องๆ อีแร้งจำนวน 5 ตัว ได้ถูกปล่อยตัวที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ ซึ่งอัปเดตล่าสุดในวันที่ 6 เมษายน หลังผ่านไปเพียงแค่ 2 วัน จากการติดตามผ่านอุปกรณ์ส่งสัญญาณดาวเทียม ที่ติดตั้งไปกับนกทั้งหมด 3 ตัวนะครับ จะพบว่านกตัวแรกเนี่ยบินถึงอำเภอจอมทองใกล้อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ส่วนตัว2นะครับอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง จังหวัดพะเยา และตัวสุดท้ายตัวที่ 3 ครับ บินไปถึงอุทยานแห่งชาติออบหลวนจังหวัดเชียงใหม่ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าน้องๆเนี่ยสามารถบินได้อย่างอิสระและแข็งแรงเอามากๆครับ บินแป๊บๆเนี่ยก็ถึงเชียงใหม่ซะแล้วนะครับ บอกเลยนะครับว่าข้อมูลที่ได้จากนกทั้ง 3 ตัวเนี่ยเป็นประโยชน์เอามากๆครับ ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะช่วยให้นักวิจัยสามารถศึกษาพฤติกรรม และวางแผนอนุรักษ์ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ ตอนนี้นะครับพวกเราเนี่ยก็ได้แต่หวังว่าในอนาคตจะไม่มีใครเข้าไปล่า หรือทำให้นกเหล่านี้ต้องสูญพันธุ์ขึ้นอีกนั่นเองครับ อีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยเนี่ยมีความสำคัญกว่าที่เราคิดนะครับ น้องเนี่ยเป็นนกนักล่าขนาดใหญ่ครับที่มีบทบาทอย่างมากในธรรมชาติครับ ช่วยกำจัดซากสัตว์ลดการแพร่ระบาดของโรค และรักษาสมดุลของระบบนิเวศนะครับ แต่ที่น่าเศร้าและเสียดายที่สุดเนี่ยคือปัจจุบันประชากรอีแร้งในเอเชียมีจำนวนลดลงอย่างมากครับทำให้การปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในครั้งนี้ ถือว่าเป็นความหวังในการช่วยฟื้นฟูประชากรนกชนิดนี้ให้กลับมาโบยบินโลดแล่นบนท้องฟ้าได้อีกครั้งครับ มาดูกันดีกว่าครับว่าสาเหตุหลักๆว่าทำไมแร้งเนี่ยถึงได้มีจำนวนน้อยลงในไทยเรื่อยๆนะครับ อย่างแรกนะครับการล่าหรือการวางยาเบื่อครับ ต้องบอกนะครับว่าการล่าแร้งเนี่ยถือว่าไม่ใช่ปัญหาหลักนะครับ แต่ที่น่ากลัวเนี่ยคือผลกระทบจากการใช้ยาเบื่อ หรือการวางยาพิษเพื่อกำจัดสัตว์ครับ พออีแร้งมากินซากเนี่ยที่ตายจากพิษก็ได้รับผลกระทบไปด้วยนั่นเองครับ 2. แหล่งอาหารลดลงครับ อีแร้งเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์กินซากสัตว์กินศพนะครับ เมื่ออุตสาหกรรมปศุสัตว์ในไทยเปลี่ยนไปเนี่ยซากสัตว์ก็จะถูกกำจัดอย่างเป็นระบบมากขึ้นครับ อีแร้งก็จะหาอาหารได้ยากยิ่งขึ้นครับ บอกได้เลยนะครับว่าถ้าอีแร้งหายไปจากไทยเนี่ยความสมดุลของระบบนิเวศก็จะลดลงอย่างแน่นอนครับ ต้องขอบคุณโครงการดีๆแบบนี้นะครับได้เกิดจากการร่วมมือกันระหว่างคณะสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับกองทุนวิจัยนกนักล่าเพื่อการอนุรักษ์และหน่วยงานด้านการอนุรักษ์อื่นๆครับนี่อาจจะเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของเส้นทางการอนุรักษ์อีแร้งในไทยนะครับแต่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญอันยิ่งใหญ่ไพศาลที่แสดงให้เห็นว่าความพยายามของมนุษย์ก็สามารถช่วยธรรมชาติไว้ได้ครับหากพวกเราทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมแรงกันไม่ล่าไม่ทำลายไม่บุกรุกเป็นหูเป็นตาอนาคตเราก็จะได้เห็นอีแร้งสีน้ำตาลหิมาลัยที่เคยหายไปจากท้องฟ้าเนี่ยกลับมาโบยบินได้อย่างอิสระอีกครั้งหนึ่งครับ
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย